สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็ มาดู เครื่อง Honda นะครับ Honda Dream 100 สตาร์ทมือนะครับ หลังจากที่ FC รอมานานนะครับ ก็หลายเดือนนะครับ เครื่องนี้ส่งมานะครับ เพื่อที่จะให้ผมทำการผ่าแล้วก็ตรวจเช็คนะครับว่า เครื่องตัวนี้ จะต้องทำอะไรบ้างเช็คเพื่อให้เครื่องสมบูรณ์ จะได้นำไปใส่ที่ตัวรถ เพราะว่า FC ได้ถอดตัวรถไปทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ารื้อออกมาแล้วจะเจออะไรบ้าง สภาพเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันเครื่อง FC ก็ ถ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องทำการตรวจเช็คก่อนจะถอดนะครับ เพราะว่าเกิดเราไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้ว เวลานั้นมันหกเลอะเทอะก็จะทำให้การทำงานลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดเสื้อสูบถอดฝาครอบชุดจานไฟก่อนแล้วค่อยไปถอดชุดคลัตช์นะครับ หลังจากที่เรา ถอดฝาครอบ เฟืองขับโซ่รอลิ้นออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะเช็ค mark ก่อนที่เราจะถอดลูกสูบนะครับว่า mark อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แต่สำหรับบางท่านที่ มีความรู้เก่งอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูนะครับ ก็ถอดได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาประกอบก็ต้องใช้ mark ตำแหน่งนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ ในที่นี้ผมก็จะทำให้ดูเผื่อ บางท่านนะครับยัง ไม่รู้นะครับ ก็จะมี mark ตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็นวงกลม มันจะมีขีดอยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับ มันขีดอยู่ เนี่ยตรงนี้แล้วมันจะมีตรงกลมๆนะครับ แล้วข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้มันก็จะต้องเป็นตัว T กับขีดตรงนี้นะครับแต่นี่มัน มืดนะครับมันมองไม่เห็นต้องใช้ไฟส่องนะครับแต่ให้ดูคร่าวๆก็คือจะมีตัว T แล้วก็มีขีดให้ตรงกับขีดนี้แล้วก็ บริเวณนี้ก็ ตัวกลมๆนะครับกับขีดนี้นะครับให้มันตรงกันนะครับก็ดูประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถถอดโซ่ราวลิ้นออกได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลายน็อตฝาวาล์วนะครับให้คลายไว้ก่อนเพื่อที่เวลาเราถอดฝาสูบออกมาแล้วมันจะได้ ถอดแล้วไม่ติดปัญหาอะไรนะครับบางทีมันแน่นแล้วมันถอดไม่ออก ตรงนี้ก็เป็นเบอร์ 10นะครับน็อตฝาสูบ ลูกสูบนะครับ ฝาสูบนี่หน้าสัมผัสนี่สภาพสวยเลยนะครับรถคันนี้มองดูแล้วเครื่องตัวนี้มองดูแล้ว ยังไม่ค่อยช้ำมากนะครับแต่ลูกสูบนี่น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับเพราะว่าลูกดินส่วนมากหัวมันจะเรียบนะครับ นี่น่า จะเป็นลูก เดี๋ยวนะครับเป็น KFL นะครับน่าจะเป็นลูก110นะครับหัวมันจะเตี้ยลงไปอย่างนี้นะครับ ฝาตรงนี้นะครับมีรอยร้าวมานะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนโดนกระแทกอะไรมานะครับ สนิมนะครับสนิมเต็มเลย เดี๋ยวเราก็ต้องขัดนะครับนี่ชุดไฟ ระบบ กลไกสตาร์ทมือ โซ่ไม่มีมานะครับ นี่นะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่า ชุดสตาร์ทมือไม่มีโซ่มานะครับไม่มีโซ่แล้วมันก็ต้องมีตัวประคองนี่มีตัวประคองมาอันนึงนะครับแล้วก็จะมีตัวประคองตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ไม่มีนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ค่อย จัดหากันต่อไปนะครับเพื่อที่ ทำให้ระบบมันสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับจานไฟ ชุดตรงนี้นะครับที่มันจะมีลูกปืนวันเวย์แล้วก็มีเฟืองเพื่อที่มาขับโซ่ชุดตรงนี้มันไม่มีเลยนะครับ ทำให้ เครื่องตัวนี้นะครับสตาร์ทมือไม่ได้แต่ถ้าอยากจะสตาร์ทมือได้เราก็ต้องหาอะไหล่ชุดพวกนี้แล้วก็เฟืองขับแล้วก็โซ่มาใส่นะครับก็ ให้รู้นะครับว่าอะไหล่มันหายมันไม่ครบ เดี๋ยวจะ ทำยังไงก็คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ ฝาตัวนี้นะครับเหมือนเป็นของดรีมสตาร์ทเท้านะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าหรือ EP 2 นะครับเรามาต่อกันนะครับว่าเราถอดชุดคลัตช์ชุดเกียร์แล้วเราจะเจออะไรนะครับขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับขอบคุณครับ